การนำเสนอความก้าวหน้าการนำนโยบายการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เขตตรวจราชการที่ สิบสาม วิสัยทัศน์ สพมบุรีรัมย์ พื้นที่ปลอดภัยได้คุณภาพตามมาตรฐาน ด้านพื้นที่ปลอดภัย สพมบุรีรัมย์ สร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน School Safety Zone มีการจัดสภาพแวดล้อม และการวางกฎเกณฑ์ให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ อุบัติภัย โรคอุบัติใหม่ ความรุนแรง และการคุกคามทางเพศ มีระบบบริหารจัดการที่ส่งเสริมและควบคุมความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อม และสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่เหมาะสม สร้างพื้นที่และโอกาสในการแสดงออกทางความคิด และสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย
นีห่าว 我叫อีซี่
สร้างความรู้เท่าทัน ด้านดิจิทัลให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีทักษะในการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย สร้างเครือข่ายและระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสเรียนทุกคน โดยไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อสร้างทักษะชีวิตในการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยรุ่น ให้สามารถแก้ปัญหา ปรับตัว สื่อสาร และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัย ด้านคุณภาพตามมาตรฐาน สพมบุรีรัมย์ ส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ส่งเสริมการพัฒนาครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะและทักษะตามมาตรฐาน ตำแหน่ง และมาตรฐานวิชาชีพ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษรายบุคคล ให้สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผลที่เน้นสมรรถนะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะตามช่วงวัย ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน เพื่อนำไปใช้วิเคราะห์ และดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนยากจน นักเรียนตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กพิการ และนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ โครงการขับเคลื่อนสำคัญ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง การสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา ตามแนวคิดสพมบุรีรัมย์ พื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน สอง การดำเนินงานขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้แนวคิด พื้นที่ปลอดภัยได้คุณภาพตามมาตรฐาน สาม การพัฒนาคุณภาพตามนโยบาย แปด จุดเน้นให้กับโรงเรียนคุณภาพ สี่ การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล โครงการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสตึก บริหารงานโดยใช้รูปแบบสตึกโมเดล ไทม์ไลน์การขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษา โครงร่างต้นแบบโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ โรงเรียนสตึก ได้รับงบประมาณ ประเภทงบดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามแสน บาท กำหนดจุดเน้นการดำเนินงานไว้ แปด ด้าน งบได้รับจัดสรรในโครงการโรงเรียนคุณภาพ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง โรงฝึกงาน งบที่ได้รับจัดสรร ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สอง อาคารห้องสมุด งบที่ได้รับจัดสรร สามล้านหนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวม แปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท โรงเรียนคุณภาพได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แปด จุดเน้น หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนสตึก ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพแข็งแรง สมบูรณ์ สามารถให้บริการนักเรียนได้อย่างปลอดภัย กิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยด้านสวัสดิภาพ ดังนี้ มาตรการความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กิจกรรมส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัย กิจกรรม To be Number One เพื่อป้องกันปัญหาสิ่งเสพติดและปัญหาในวัยรุ่น สอง ระบบประกันคุณภาพ ประชุมชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าใจระบบการประกันคุณภาพการศึกษา และผลการประเมินภายนอกรอบที่ สี่ จากสมศ ได้ระดับคุณภาพดีมาก ทั้ง สาม มาตรฐาน สาม หลักสูตรสมรรถนะ ส่งครูเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ การพัฒนาครู ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสรุปงานและถอดบทเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเตรียมโรงเรียนสู่การประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล เอส ซี คิว เอ อบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งโรงเรียนในโครงการวนาลัยวิถีใหม่สู่โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล ห้า การเรียนการสอน ครูและบุคลากรทางการศึกษานำความรู้ที่ได้จากการอบรมพัฒนาตนเองมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอนเพื่อคุณภาพสู่ห้องเรียน ปรับปรุงและพัฒนาห้องเรียนคุณภาพครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมด้านวิชาการและความถนัดเฉพาะด้านแก่ผู้เรียน เช่น โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โครงการปั้นหมอ โครงการ Idol Dream Team โครงการวนาลัยซัมเมอร์แคมป์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านหุ่นยนต์ กิจกรรม To be Number One กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านดนตรี กีฬา และศิลปะ กิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมความสามารถของผู้เรียน หก การวัดและประเมินผล กำกับติดตาม การดำเนินการ แก้ปัญหา ศูนย์ รมส เพื่อกำกับติดตามการวัดประเมินผลของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และวางแผนในการแก้ปัญหาของปีการศึกษาต่อไป เจ็ด การนิเทศกำกับและติดตาม ใช้การนิเทศกำกับติดตาม และกระบวนการ พี แอล ซี ผู้อำนวยการมอบอำนาจ และกระจายอำนาจหน้าที่ ให้รองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ดูแลกำกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ แปด Big Data ปรับปรุงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียน และมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย สามารถบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ทุกฝ่ายงานมีฐานข้อมูลในรูปแบบ Big Data ที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน Learning Organization สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับและมีความน่าเชื่อถือ ผู้บริหารบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ครูจัดการเรียนรู้อย่างมืออาชีพ นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้